สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับกำลังล่าใน EP ที่มีชื่อว่าล่ารูปเด็ด เราอยู่กันที่ Art in Paradise Chiangmai นะคะ อยู่ที่แยกบวกคกถนนสันกำแพงสายเก่านั่นเองเข้มข้นหลงแล้วหนึ่งนะเมื่อกี้
เออ หลงไปเลยแม่ คือแบบว่าไปแบบที่เดิมมานะคะ งงว่า เอ๊ะ มันอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะแต่ที่ไหนได้คือแบบบัตรใจสกรรมเจ้า
เราก็ว่าทำไมมาช้า ผิดตี้ผิดตังบัถูกต้องนะเจ้าเพิ่งย้ายมาตี้ใหม่แล้วนะคะ และที่นี่นะคะเป็นการรวมภาพงาน3มิติ ไม่ได้เอามาปริ้นติดนะเข้มข้นเขาวาดมือทุกรูปค่ะ
เอ อ ไป
อยากรู้ว่าข้างในเป็นแบบไหนไปดูกันเลยไหมไป
เราเข้าไปดูกันเลยไหม ไป ไป
ไปเข้าไปเลย
เราเข้าไปได้แล้ว อุ้ยอากาศด้านในเย็นมากแม่
ก็ใช่สิรอพี่เข้มตั้งนานอ่ะพี่เข้มมาสายอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอ
สวัสดีค่ะเด็ก
น
มาช้านิดนึงครับพอดีเข้มอะไปที่หนึ่งมา
ๆมาช้า
นั่น
ไปที่ช้าง
ว่าแล้วไง
ไปที่ช้างคลานเลยไม่คือตอนแรกกำลังงงอยู่ว่านึกว่า
คลานโอ้ค่ะ
Museum Art in Paradise นะมีสองสาขา
อ๋อไม่ค่ะมีสาขาเดียวมีแห่งเดียวคือเจ้าของก็เป็นคน
สาขาเดียว
เจ้าของเดียวกัน
เดิมเลยเจ้าของเดิมย้ายมา
เออเลิศมาก
คือ
ที่นี่ค่ะ
ย้ายมาที่นี่ได้กี่ปีแล้วคะพี่แอน
ใช่ค่ะ ประมาณ 2 ปีจะขึ้นปีที่3แล้วค่ะ
อ๋อก็คือเขาย้าย
2 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
จากที่ช้างคลานมาที่บวกคกแล้วตอนนี้เนาะเห็นไหมเธอมาสายติดลบ5คะแนนค่ะพอเข้ามาคือเด็กๆว้าวมากเลยนะแบบว่าอุ้ยอยากมาที่นี่มากเคยไปแต่ที่เดิมแล้วพอย้ายไปที่เนี่ยเด็กๆก็ถามแล้วเขายกแบบศิลปะแบบจากที่นู่นมาเลยไหมหรือมาวาดใหม่ทั้งหมด
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ อ๋อยกมาไม่ได้นะคะเพราะว่าภาพวาดทั้งหมดเราวาดติดผนังใช่ไหมคะเราต้องวาดใหม่ทั้งหมดใช่ค่ะวาดใหม่ทั้งหมดเลยนานค่ะประมาณ2-3
อืม อืม โอ้ใช้เวลานานไหมคะ
เดือน
เก่งมากเลยแล้วใครเป็นคนวาดอ่ะ
อาจารย์จากประเทศเกาหลีเลยค่ะเจาะจงมาเลยใช่ค่ะแล้วมาช่วงโค้วิดด้วยเพราะต้อง
เกาหลีเลยนะเด็กๆโอ
quarantine นี่ด้วยนะคือแบบ
ยากมาก
ยากมากใช่ค่ะที่จะเข้ามาวาดภาพใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของข้างในอะครับมีกี่รูปอะครับ
ตอนนี้เหรอคะโอ้ถ้ารูปนี่คือมันนับไม่ได้แอนพี่แอนขอ
อ๋อ
โซนใช่ไหม
อนุญาตนับเป็นโซนละกันจะมีทั้งหมด11โซนนะคะก็
อ่า
11 โซน
จะ ใช่ค่ะก็จะมีโซนยุโรปโซนคลาสสิกนะคะโซน underwater นะคะแล้วก็จะมีโซนสัตว์ป่าแล้วก็โซน
อืม
local life นะคะใครที่เรียนศิลปะนี้จะมีนะคะแล้วก็โซน
อ่า
big ก็คือรูปใหญ่แล้วก็โซนแน่นอนเลยคือเขาเรียกว่าเป็นโซนอียิปต์นะคะแล้วก็ใช่แล้วก็โซนที่เด็กๆชอบเลยแฟนตาซี
มีโซนอียิปต์ด้วย
เออ
เราต้องเข้าไปดูกันแล้วก็จะมีอีกโซนนึงคือเป็นโซน Upside Down เป็นโซนใหม่โซนว้าวที่นี่เลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันคือ แบบดีแบบไหนแล้วก็อีกโซนนึงคือจะเป็นโซนสุดท้ายก็จะเป็นโซน
ได้เลยครับ
2D Art Cafe
พี่แอนคะแล้วแต่ละโซนอ่ะใครเป็นคนคิดแบบ inspiration มาจากที่ไหนอะคะ
ก็ เจ้าของนะคะมิสเตอร์จางนะคะก็คิดแล้วก็
อือฮะ
inspiration ในส่วนของแต่ละคอนเทนต์ก็คือได้พูดคุยกับอาจารย์เกาหลีนะคะก็จะมีในส่วนของแบบเฮ้ยทำให้รู้สึกเข้าไปให้มันต่อเนื่องกันนะคะไม่ใช่แบบรูปนี้โซนนี้เป็นแบบนี้และอีกโซนหนึ่งคือมันกระโดดมันไม่ใช่ความรู้สึกมันต้องต่อเนื่องอินไปเรื่อยๆใช่
อื ม อ่ะ ก็คืออินไปเรื่อยๆจนจบตั้งแต่โซนแรกจน
ใช่ค่ะ
แล้วแบบถ้าเราเข้าไปอะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะถ้าเราเข้าไปแบบ
ถ้าเต็มๆจริงๆอ่ะถ้า จริงๆอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะแต่ว่า
อ๋อไม่ได้จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลา
อ
แล้ว
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดยปกติลูกค้าส่วนมากก็1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนี้คือกำลังดีคือถ่ายได้ทุกรูปถ่ายได้ครบเลยถูกต้องค่ะ
ื ม ก็คือถ่ายได้ครบเลย อืมนอน
พูดแบบ 11 โซนก็คือแบบตื่นเต้นมากๆแล้วนะครับอยากรู้ว่าข้างในอ่ะมันจะสวยจึ้งยังไงบ้าง
อืม เนาะ
แม่เคยไปที่เก่า
ก็ไปรอดูแล้วแหละตื่นเต้นมาก
ใช่ โอเคเด็กๆอยากเข้าไปยัง ตื่นเต้นแต่เราก็คือเด็กๆนี่แหละกำลังนิยมมานะคะจะเข้าไปสวยๆงามๆไม่ได้ค่ะต้องมีภารกิจเด็กๆรู้ตัวหรือยังว่าวันนี้จะมีภารกิจให้ทำกันด้วย
รู้ยังคะ
เอาหน้าเวอร์แล้วนะตอนนี้หน้าเวอร์ไปแล้ว
อยากหน้าเหวอนะครับ
อยากอยู่ทีมใครทีมหมามาตักไหม เอ๊ะมีคนอยากอยู่กับเราด้วยนะแต่เราเนี่ยแพ้ตลอดเลยนะลูกแต่เราเนี่ยแพ้ตลอดเลยนะลูก
อยากอยู่พี่เข้ม มีการล็อกตัวด้วยนะครับเพราะว่าแบบว่าอยากล็อกตัววุ้นเส้น
เดี๋ยวเราเริ่มอธิบายภารกิจนะคะเราจะแบ่งเป็นอุ้ยแม่ทำได้อย่างนี้แบบ
ยอมแพ้เลยได้ไหม
ถ้าแม่แข่งกับหนูแม่ยอมได้
เย้
เรามี2ทีมคือทีมแม่ตากับทีมเข้มข้น
อืม
และจะแบ่งเด็กๆไว้ที่4คนแบ่งเป็น2ทีมเราจะไม่ให้ทำการเอา อะไรนะพี่น้องต้องแยกกันซึ่งตอนนี้จับคู่ถูกแล้วมีเวลาให้ทีมละ10
พี่น้องอยู่ด้วยกัน
นาทีเท่านั้นงั้นตอนนี้เราใช้วิธีการแบ่งทีมที่เป็นสากลโลกนะคะเป่ายิงฉุบค่ะใครชนะจะได้2คนนี้ ใครแพ้
เป่านะเป่านะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
ได้ไหม
มาโอเคเป่าค่ะเอาไง1
ไม่ได้นะ
2 3มา
เออ
3 4 1เอาไง1 2 3มา
เออ
เพื่อกับปัญหาของสองเรา
อะไรวะ
สรุปบีฟไม่รู้เรื่องเนาะ
ขนาดพูดเลยนะว่า1 2 3นะ ไปเลยนะคะเอาไป3ทีมาแม่
1 2 3 เหรอ
1 2 3 1 2 3
1 1 2 3ชนะค่ะ
1 2
ดีมากดีมาก
เดี๋ยวถ้าเราแพ้
โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนที่เด็กๆจะเข้าไปสนุกข้างในนะคะพี่แอนขออนุญาตแนะนำในการ เขาเรียกว่า how to ในการถ่ายรูปยังไงให้ถูกต้องถูกวิธีเพื่อที่จะได้คะแนนเยอะๆเนาะเรามาดูกันตรงนี้เลยค่ะ
ไป
ก็จะมี QR code นะคะให้สแกนตรงนี้นะคะมันจะมีตัวอย่างให้ดูว่ารูปภาพแบบไหนควรจะถ่ายแบบไหนให้ถูกต้องเพราะบางคนคิดว่าโฟกัสแค่ตัวคนกับรูปเฉยๆไม่ใช่มันต้องมีมิติเพราะว่าเราคือ3มิติถูกไหมคะและตอนนี้จะเป็นตัว
ใช่ใช่ใช่
QR code ที่สามารถสแกนเข้าไปดูได้นะคะและอีกหนึ่งอย่างนะคะคือข้างในเป็นภาพวาดทั้งหมดเลยเราจะไม่สามารถใส่รองเท้าเข้าไปได้นะคะเด็กๆเราต้องถอดรองเท้ากันก่อน
นั่นไงโดนแล้วไง
โดนแล้วไงคะ
สแกนก่อนโดนแล้วไง นี่ไงได้5คะแนนค่ะเราอะ
ขออธิบายกติกาเวลาเผลอนะคะว่าขณะที่คุณแอนกำลังอธิบายเนี่ยทีมไหนหยิบขึ้นมาก่อน
เราได้คะแนนแน่นอน
จะเพิ่มให้อีก1
ได้เพิ่มอีกหนึ่ง
แรงมาก
นาที เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่มีความใส่ใจ
ฟังไง นั่นไง
ในการตอนนี้ทีมแม่ตั๊กได้11 นาทีแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเราค่อยสู้กันเนาะ
ไปสู้ค่ะ
ขอโทษ
เพิ่มแค่1 นาทีเอง
เออขอ5 ได้ไหม
โอเคงั้นถ้าเด็กๆพร้อมแล้วยังไงคะเข้าไปเลยไหมคะโอเคค่ะเชิญค่ะ
ภารกิจวันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าศักดิ์ศรีของเข้มข้นมันค้ำคอ เราจะยอมแพ้กันบ่ได้นะเจ้านะคะคุณแม่ขาวันนี้เราอยู่กับลูกทีม ลูกสาวแสนสวยน้องมีหยกแล้วก็น้องไอติมนั่นเองนะจ๊ะคุณแม่ขาสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ ว้าย
ไอ้น้ำพุ
อ๋อน้ำพุถ่ายซีนแรกกันเลยไหมอ่ะลูกสาวจะบนยังไงเร็ว ล้างหน้าไหม
อ่ะติ๊ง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 
เอาคนล้างหน้าไหม
โดนแล้วหยุดเวลาก่อน
ทำไมอ่ะ
แท็กยังไง
เกิดอะไรขึ้น
ยังไม่ได้ทำอะไร
เกิดอะไรขึ้น
หัวหน้าทีมคนไหนนั่งลงถ่ายรูปโดนหัก30
ตรงนี้แหละ
เอาเลย
แล้วหนูทำอะไรดี
อันนี้เหรอ อันนี้สนุก อ่ะหน้า ลูกถือ
โอ๊ย
อยากกินฟิลสนุกสนาน
มา
หยุดเวลาก่อนหยุดเวลาหัวหน้าทีมไหนที่เข้าไปถ่ายด้วย โดนหักอีก30
เงี้ยเงี้ย
เอา อ่ะโอเคทำท่าสวย
โอ๊ย
ใครถ่ายรูปแบบชู2 นิ้วโดนหักอีก30นะคะ
กระโดดเหมือนกลัวด้วยนะ1 2 3ไปโดด
ฮะ
ยักษ์อยู่ในมืออยู่ในมือ
เฮ้ย
อยู่ในมือนี้20 วิแล้วนะลูก ไป เร็วลูก ไปเร็วฝั่งนี้ฝั่งนี้หนูเอาแขนเข้าเอาหุบแขนหุบแขน ไปเร็วไปเร็ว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  เร็วเร็ว
5 วิแล้วเหลือ
กระโดด เหมือนกระโดดกระโดดลูก1 2 3กระโดดไป เอาเหรอ เอาเหรอ
อีก4 วิอีก4วิ
ห ไปลูกเร็ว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 มานี่เร็ว อันนี้ถ่ายไง
เฮ้ย
อ่ะน้องเล็ก
แล้วพี่ต้องอยู่ตรงนี้
3 วิครึ่ง
นั่งนั่งนั่ง
อ่ะเร็ว เร็วเร็ว
นั่งนั่ง
3 วิ
เอาเหรอ
ต้องให้มันเห็นจับด้วยนะ
3 ลบ3ค่ะ 1 นาทีหมดเวลาค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาค่ะ
แรงมากเลยนะวันนี้กล้าการันตีเอาคอเป็นประกันเลยว่าตัวเองถ่ายงานได้ดีมากๆนะ
โอเคค่ะ
ค่ะตอนนี้อยู่กับทีมคุณแม่ตักกี้สุดแซ่บสุดสวยวันนี้มากับน้องวุ้นเส้นแล้วก็น้องกะทินะคะวันนี้เราจะมาคว้ามงค่ะไป1 2 3รูปน้อยนะคะแต่คะแนนเยอะค่ะ ได้แล้วเหรอลูก ไปค่ะ
เราทำไมเรา
ไปค่ะปลาหมึกปลาหมึก มุมด้วยนะต้องมุม ต้องมุมด้วยเนาะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเข้าไปก่อนอ้าวนั่งลงไง นั่งลงโดนแล้วหนึ่ง
หัวหน้าทีมคนไหนนั่งลงถ่ายรูปนะคะโดนหัก30
นั่นไงว่าทำไง นี่ไงนี่ไงนั่งให้ลิงไทยนั่งบนนี้เลย เนี่ยโพสท่าให้ลิงหนึ่ง หาไอ้อย่างโยกก็ไม่ได้แล้ววะ
ใครถ่ายรูปชู2 นิ้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เอาให้มันจูบต้นก้นไว้ก้นไว้ ไม่ให้มันดูดก้นลูก เอาก้นให้มันเน ไปค่ะ อันนี้ถ่ายหรือยังเนี่ย ไปแล้ว ต้องกลัวต้องกลัว ต้องกลัวกว่านี้เราอยู่ในปากมันแล้วนะ1 2เอาไปไป ไป ส่งมาอย่างดีเลย
โอ๊ยเจ็บ
พี่เบสโซนนะ โอ้1 2เอาเร็ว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 1 2 1 2ไป ไปวิ่งต่อ ไป เขาทำยังไง หนึ่ อุ้ย3 นาทีไปเลย แนวตั้ง 1 2 2ไป 1 2ไปค่ะตำรวจ
เร็วเร็วสร้างมานี่เร็วนะ
ไป ทำไมไม่ดี ไม่รู้ถ่ายไว้ก่อน ไม่รู้เลยถ่ายไว้ก่อน
เร็ว
เร็ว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  1 วิ 1 วิ มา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  ถ้าจะขนาดนี้หมดเถอะค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ วิ่งแบบไม่คิดชีวิตนะคะ ถ่าย
10 นาทีด้วย
11 นาทีด้วย
11 นาทีแต่ว่าโดนหักไปประมาณ 1 นาทีก็เหลือ 10 นาทีเนาะก็แบบวิ่งแบบไม่คิดชีวิต เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะชนะหรือเปล่านะคะ
เป็นไงบ้างคะคุณเข้ม
โอ้
คิดว่าชนะกี่รูป
ทีมของพี่พ่อก็ต้องที่สุดอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามุมกล้องสวยๆทั้งนั้น
แม่ตั๊กล่ะคะแม่ตั๊กคิดว่าจะชนะกี่รูปคะ
น้อยแต่มากอะค่ะ
น้อยแต่มากโอเคงั้นเดี๋ยว
พูดแค่นี้ไม่พูดเยอะอย่าไป spoil
โอเคงั้นเดี๋ยวแอนจะขอเช็คภาพนะแล้วก็ช่วยตัดสินนะคะและระหว่างนี้ก็เดี๋ยวแอนช่วยเช็คภาพไงก็คุณตากับคุณเข้มสามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มได้เพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซน 2D เป็นโซนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นะคะเป็นเรียกว่า 2D Art Cafe โอเคค่ะเดี๋ยวระหว่างนี้แอน ช่วยเช็คภาพให้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ระหว่างที่เรากำลังรอคุณแอนตัดสินรูปจึ้งๆกันอยู่ เดี๋ยวเข้มจะพาทุกคนไปชมแต่ละโซนอีกรอบหนึ่งนะคุณแม่ขาโซนแรกโซนยุโรปโอ้ยโรแมนติกขนลุกมันดีไปซะหมดทุกอย่างเลยโซนที่ 2 คือโซนคลาสสิกดูสิแม่ ตรงไหนก็คืองามก็คือปังก็คือปุ๊บไปหมดเลยคุณแม่ขาโซนที่ 3 Under the Sea ให้ความรู้สึก area เหมือนใต้ท้องสมุทรยังไงอย่างนั้นเลยค่ะคุณแม่ ซึ่งแต่ละ feel ในโซนนี้คือแบบหนาวขนคิงลุก เอาดีๆ ตัวเองมีความรู้สึกเหมือนเป็นแบบ mermaid กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ โซนที่ 4 คือโซนสัตว์ป่า อ่ะแม่ นางพญามาแล้วหนึ่งยก ยกมาทั้งปากเลยทีเดียวนะคะ <laughs> โซนที่ 5 โซน local ซึ่งจะเป็นโซน local จากฝั่งเอเชียเป็นส่วนใหญ่ บอกเลยว่าจึ้งมากแม่คือสวยแบบขนลุกเลยนะจ๊ะคุณแม่โซนนี้ โซนที่ 6 คือโซน big ทุกอย่างคือยิ่งใหญ่ big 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 ไปหมดเลย เหมือนเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางคุณแม่เฮ้ยตัวเล็กตัวน้อยนะคะโซนที่ 7 เป็นโซนอียิปต์ความฝันจะเป็นคลีโอพัตรามันต้องเกิดขึ้นวันนี้นะคะคุณแม่ขาซึ่ง feel บอกเลยว่า feel แบบอุ้ยดีแบบสุดไปเลยนะ โซนที่ 8 โซนแฟนตาซี บอกเลยว่าเด็กๆ happy กับโซนนี้มากๆ มันแบบแฟนตาซีแบบสุดมากคุณแม่ขา โซนที่ 9 จึ้งมากแม่ Upside Down เดินเข้ามาตอนแรกงงค่ะ โซนอะไรวะ อ๋อ มันต้องกลับหัวถ่าย โซน 10 โซนเลโก้แลนด์แอบบอกเลยนะแม่ว่าเป็นงานประณีตที่ 1 งานละเอียดแบบสุดมากยอมเลยค่ะคุณแม่ขาและโซนสุดท้ายกับโซนคาเฟ่2มิติ ถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือนถูกวาดอยู่บนกระดาษเลยค่ะคุณแม่ และตรงนี้เขายังมีเครื่องดื่มอาหารขนมอร่อยๆไว้ให้บริการแถมต่อยนะเจ้าคุณแม่ขา
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือแอนก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดสินเลย ทีมที่ชนะถ่ายรูปภาพได้มากน้อยแต่มากแล้วก็ถูกต้องนะคะ ก็คือทีมแม่ตั๊กนั่นเอง
บอกแล้ว กลัวแม่จะแพ้มาได้เจ้า
ทีมแพ้แบบไม่เอา
เราบอก ไม่เอา
คือวันนี้ต้องบอกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบสนุกมากๆเลยนะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบมากสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ สนุกค่ะ
ใครที่อยากจะมาที่นี่นะก็มาได้เลย คือเขาย้ายมาแล้วเนาะที่บอกเขาพี่แอนบอกหน่อยว่าอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บนถนนเส้นสันแพงสายเก่านะคะสี่แยกบกคกศรีวิไลค่ะ
ที่จอดรถคือกว้างขวางมากเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ เปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง1ทุ่มแต่สามารถซื้อ ticket ได้ถึงแค่6โมงเย็นนะคะ ถ้ามาจากช่องนี้นะคะ แจ้งเลยเดี๋ยวเรามีส่วนลดให้ค่ะ เดี๋ยวติดตามที่เพจอีกทีหนึ่งนะคะ
นี
เลิศมาก วัน่นี้ต้องขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ทางความรู้แล้วก็ให้โปรโมทในส่วนของสถานที่จึ้งๆแบบนี้นะครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางอาร์ตินก็ขอขอบคุณนะคะเพจมาก ๆ เลยที่มาถ่ายทำที่นี่ รู้สึกแบบสนุกด้วยกันจริง ๆ เนาะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปด้วยกันใหม่อีกทีนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะฝากขอบคุณพี่แอนอีกทีนึงนะคะขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการลงโทษจะเป็นยังไง แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกำลังนิยมด้วย เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปล่าที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ในแถเนะ ฐานะเกือบ ที่เราเป็นผู้ชนะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปโพสท่าสวยๆแบบมีช่างภาพแบบหลักร้อยล้านเนาะที่เมื่อกี้เขาโม้ไว้นะคะ ถ่ายให้ค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ไปค่ะ
ไปค่ะ เริ่มถ่าย เริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลยเนาะ
กี่เทราไบต์นะคะ
เอาให้เต็ม2 เทราไบต์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวโพสตีลังกาโชว์ไปเลยค่ะเริ่ม
เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ไม่ก็คือเริ่มถ่ายแล้วให้แล้ว
ถ่ายวิดีโอไปเลยนะ
ไม่คือตอนแรกจะกดรัวแต่ก็คือมีความรู้สึกว่า
ไปแคปเอาเอง
ไปแคปเอาเองง่ายกว่านะ
แรงกว่า
เราจะแก้เผ็ดแบบนี้
ซ้อนเราเป็นผู้ชนะค่ะ คนหนึ่งสอนนะ
ไม่ประเด็นนี่คือแบบแชร์แล้วต้องมาถ่ายรูปใช่ไหมแต่ดูความวุ่นวายของนางแบบ
นี่เราชี้นี่เราชี้นี่
ดู แล้วจะให้ถ่ายรูปสวยได้ยังไงอ่ะ
นี่ ใครก็ได้ไปแย่งไม้แย่งไม้นี่จับไม้ข้างๆเขา
โอเคนะคะ พร้อมนะคะ
นี่เราชี้อย่างนี้
พิงอะไรนะพระนางยักษ์ลิงนะคะ พร้อมนะคะ ลูกสมุนหนุมานกับนางเบญจกายคือแบบโพสท่าได้เลยนะคะ
ชี้ชี้
นางสมณขา
ไม่เอาลงมาชี้ชี้ ชี้ชี้นี่ ชี้นี่
นางเบญจกายแปลงคะ
นี่จับไม้เขานี่
พระราม <laughs>